รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรงเพศและการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนผู้พิทักษ์โดย น้ำยาล้างจานไลปอนเอส
สวัสดีครับผู้พิทักษ์วันนี้จะพามารู้จักกับโรงเรียนชาวนา โรงเรียนชาวนาของป้าแล่มอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามครับถ่ายทอดความรู้ด้วยการนำปราชญ์ชาวบ้านมาสอนภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กับเด็กๆในชุมชนพักสักครู่ช่วงหน้าพบกับผู้พิทักษ์ครับ
ทีมงานผู้พิทักษ์เดินทางมาที่โรงเรียนชุมชนชาวนาบ้านประบูอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามที่เกิดจากแนวคิดให้รักบ้านเกิดของนางสาวธีรดานามไหหรือป้าแล่ม หลังจบการศึกษาระดับปริญญาโทด้านการบริหารงานพัฒนาจากต่างประเทศ เธอเดินทางกลับมาพัฒนาบ้านเกิดของตนเองนานกว่าห้าปี
เราสึกด้อยเราสึกด้อยในลึกๆนะว่าเออเราเป็นลูกชาวนา เราก็เลยเข้าใจ วัยรุ่นทุกวันนี้ ว่าเอ้เขาจะมีมุมแบบนั้นเหมือนเราไหม มุมที่รู้สึกว่าไม่ใช่ดูถูกแต่ว่ารู้สึก รู้สึกตัวลูก คือมองตัวเองต่ำกว่าคนอื่นโดยธรรมชาติ ที่เราเชื่อว่าเราเข้าใจมุมนี้ที่นี่ว่ามาทำงานกับเขา มันเลยพูดเหมือนมันเลยต้องค้นหาว่าจะใช้กระบวนการแบบไหนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องภูมิใจ
โรงเรียนแห่งนี้จะเปิดสอนทุกวันพฤหัสบดี ช่วงบ่ายจะมีเด็กนักเรียนจากโรงเรียนบ้านศกยางจังหวัดมหาสารคามจำนวน ยี่สิบสี่ คน ปั่นจักรยานมายังโรงเรียนแห่งนี้เพื่อเรียนรู้การใช้ชีวิตของชุมชนบ้านประบู
และที่มาเรียนที่นี่เราได้อะไรจากที่นี่บ้างคะ
การทำผ้ามัดย้อม การทำอาหาร การละเล่น และก็การเล่นดนตรีพื้นบ้านค่ะ
ปราชญ์ชาวบ้านจะเป็นครูผู้ถ่ายทอดความรู้พื้นบ้านไม่ว่าจะเรื่องวิถีชีวิตความเป็นอยู่และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมในท้องถิ่นให้กับเด็กนักเรียนและชาวบ้านที่นี่สามารถใช้ชีวิตในบ้านเกิดได้อย่างยั่งยืนโดยไม่ต้องอพยพจากท้องถิ่น
เด็กที่มันเข้ามานี่ที่มันมาเรียนอยู่นี่มันก็ภูมิใจ มันมันหูจักตัวของตัวเองนะครับ รู้ว่าแต่ก่อนนี่มันจะบ่จะเข้ามา คารวะคนคนเฒ่าคนแก่นะอย่างนี้มันติดตัวแข็งดังไปเลยนะทุกที่มันเข้ามานี่นี่เขาอบรมหรือฝึกสอน แล้วก็พอฝึกสอนได้ปั๊บ เห็น ผู้หลักผู้ใหญ่มันก็ยกมือไหว้
พอเราได้กลับมามองตัวเองมองชุมชนเราแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาของ โรงเรียนเราหมู่บ้านเราประวัติหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราภูมิใจว่าเออเราเราเราเป็นคน ในชุมชนนี้ เราก็น่าจะรู้และก็สืบสานภูมิปัญญาเหล่านี้ค่ะ
พ่อแม่ก็มีคำถามว่าเอ๊ะเราจะมาอยู่กับป้าเราสอนให้ลูกเขาเป็นชาวนาเหรอความจริงเรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราต้องการให้เขาเกิดแม่สู่เห็นคุณค่า ความเป็นชุมชนชาวนาที่เราเขาเราอยากให้เขาเห็นคุณค่า แล้วเราเชื่อว่าคุณค่าในวันนี้ที่เขาซึมซับได้วันหนึ่งมันจะ มันจะทำให้เขาทำอะไรสิ่งที่ดีกับสังคมได้
เป็นผู้พิทักษ์ ผู้ปกปักและปกป้อง
โรงเรียนชุมชนชาวนาบ้านประบู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม นางสาวธีรดานามไหหรือป้าแล่มต้องการพัฒนาเด็กนักเรียนในชุมชน ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้มีการนำเด็กนอกระบบที่ไม่ได้รับการศึกษาตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการเข้ามาร่วมกระบวนการเรียนรู้ที่นี่
การรู้คุณค่าตัวเองมันจะนำไปสู่การปกป้องตัวเอง ใช่ไหมคะพี่เรื่องณวันนี้คือปัญหาเรื่องท้องท้องแท้งทิ้งก่อนวัยเรียนนี่มันเยอะทีนี้เมื่อไหร่ที่เด็กเขาเห็นคุณค่าตัวเองการป้องกันตัวเอง ที่จะเกิดเรื่องแบบนี้ มันเป็นการ สร้างภูมิคุ้มกันอะ พี่เชื่อว่ามันเป็นการสร้างกระบวนภูมิคุ้มกันให้เด็กที่จะเผชิญกับโลกข้างนอก
พ่อค้าขายส้มตำวัย สามสิบสาม ปีบอกว่าเขาเคยเป็นนักเลงไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งแต่หลังจากเข้ามาฝึกอบรมจากโรงเรียนชุมชนชาวนาแห่งนี้ทำให้เขามีอาชีพมีรายได้ดูแลครอบครัวอย่างไม่ขัดสนและมีความภาคภูมิใจ
ป้าแรมเขาเขาพยายามที่จะสอนเราด้วยเหตุผลด้วยด้วยจิตใจมากกว่า แต่สิ่งหนึ่งที่ผม ที่ผมได้มาคือ การมองชีวิตของตัวเอง กับครอบครัวผม ถ้าผมไปแบมือขอเงินพ่อแม่อยู่อย่างเงี้ย แต่ลูก ของผมอีกเมียของผมเนี่ยเขาจะคิดยังไงกับผมอะไรประมาณนี้นะ
โรงเรียนชุมชนชาวนาแห่งนี้นับว่าประสบความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งเมื่อมีประเทศเพื่อนบ้านจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมาขอดูงาน
โอ้ได้หลายอันเป็นต้นว่าวิธีการ ในการนำใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านคือตัวอย่างว่าในการสร้างหลักสูตรให้แก่การ พัฒนา เด็กและเยาวชนนี้เขาก็จะต้องได้เอาความรู้ความสามารถประสบการณ์ต่างๆจากพ่อแม่ประชาชนแล้วก็มาผสมผสานใส่กับ ทฤษฎีหลักการของการศึกษาและเพื่อเป็นหลักโครงการหลักสูตรในการพัฒนา ตรงนี้นี่มันเป็นความรู้ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด
ภูมิใจนี่ที่ว่า ของจารย์แรมนี่เราภูมิใจเนี่ยว่า ได้เกิดมาชาติเดียวนี่ได้ซอยไทยบ้านหรือบ้านใกล้เคียงกันเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้มี ตั้ง อาจารย์แรมโมมาซอยเนาะยี่สิบสองหมู่บ้านเนาะต่อไปเนี่ยแรมสิสร้างบ้านเฮาให้มันเป็นคนดีแล้วไอ้รอบๆเฮานี่ให้เป็นคนดีหมดจังซี่นะ
นางสาวธีรดานามไหหรือป้าแล่มนักพัฒนาชุมชนที่หยิบใช้วัตถุดิบในชุมชนสร้างอาชีพและจิตสำนึกด้วยสองมือของคนในชุมชน ในการขับเคลื่อนการพัฒนาให้รักบ้านเกิดของพวกเขา
โรงเรียนชาวนาของป้าแลมถือเป็นแหล่งความรู้ของท้องถิ่นอีกแห่งหนึ่งที่ยึดถือวิถีพอเพียงครับ พบกับผู้พิทักษ์ได้ใหม่วันพรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีวันนี้สวัสดีครับ